น้องก่อนหน้านี้เขาบอกว่าโหวตให้หน่วยงานราชการ หน่วยงานราชการนะคะ
น้องมีความสนิทสนมกับผู้บริหารในหน่วยงาน กรมที่ดินนะน้องก็เชียร์โหวตพุ่งให้กับกรมที่ดินนะ
ที่ดินนะ ใช่เขาบอกว่ากระหน่ำ
พุ่งกระฉูดเลย
เขาบอกว่ามีบุญคุณกับเขาแล้วก็กระหน่ำ summer sale มากขอบคุณค่ะพี่อีกยังอยู่ต่อนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณน้องวีรดาชื่นชวนสังคมนะคะ
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญผู้โชคดีรายต่อไปนี้นะคะคุณทิพาพรสุขวัฒนเจริญนะคะรับทอง25 สตางค์คุณแม่ เชิญค่ะ
คุณทิพาพรสุขวัฒนจรูญเนี่ยนะคะ
เราคุณค่ากันอยู่
เป็นผู้ที่ เรียกว่ามุ่งมั่นแล้วก็สนับสนุนคนในดวงใจมาตลอด 5 สัปดาห์เลยนะคะคุณทิพาพรตั้งใจว่าจะให้คนที่คุณทิพาพรเชียร์เนี่ยขึ้นมารับรางวัลเป็นอันดับหนึ่งให้ได้แล้วคุณทิพาพรก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้รวบรวมอะไรเลยควักกระเป๋าตัวเองหมดเลยนะคะเรียกว่าทุกบาททุกสตางค์นี้ให้ขวัญใจของคุณแม่ทิพาพรนะคะขึ้นเป็นที่หนึ่งในสาขาของคนบันเทิง
ค่ะ คุณแม่บอกว่า ถ้าเรตติ้งลูกตกเมื่อไหร่แม่นอนไม่ได้ทันที นะห้ามหล่นเลยนะคะ
ค่ะ
และผู้โชคดีท่านต่อไปค่ะคุณสุชิราจินโจค่ะอันนี้ก็คุณแม่เหมือนกันนะคะเชิญค่ะคุณแม่
คุณสุจิราจิโตพี่เรียกคุณพี่ค่ะ
อ๋อเหรอคุณพี่
คุณพี่ ต้องให้คุณพี่ยิ้มหน่อยเห็นไหมคุณพี่
ขออภัย 25 สตางค์
ค่ะ คุณพี่สุจิราเนี่ยนะคะตั้งใจไว้เหมือนกันว่าจะอยู่ให้ได้ชิงทองในสัปดาห์สุดท้ายด้วยนะคะ
เขาบอกว่าไรอันเนี่ยนะต้องดูทุกวันนะเช้าเช้าเย็นดูเรทนะพี่ดูอันดับ
แรงกิ้งค่ะ
นะดูอันดับเขาบอกว่าลูกหล่นเมื่อไหร่นะแม่ก็จะหล่นตามไปด้วย
ใจหายใจหายนะคะ
ใจหายนะคะพี่อีกอยู่ต่ออีกนิดนึงนะคะและลำดับต่อไปนี้มารับรางวัลเนี่ยสามคนเดียวนะแต่รับ3รางวัลโหวตมา25สตางค์ week 3 week 4 week 5คนคนเดียวนะคะได้เชิญคุณพานิชา สัตยาประเสริฐค่ะ
สัตยาประเสริฐค่ะ คุณพานิชาสัตยาประเสริฐนะคะตั้งใจว่าจะโหวตให้ไปถึงสัปดาห์สุดท้ายเลยวันที่
มาได้ยังเอ่ย
31 ธันวาคมนะคะตอนนี้ก็เรียกว่าอย่างเชิงมา3 สัปดาห์นะคะอย่างเชิงมา3 สัปดาห์เดี๋ยวไม่แน่นะคะคืนวันสุดท้ายส่งปีอาจจะขึ้นเป็น1 ใน 10ของ ชิงทองคำ 10 บาทนะ
โอ้นะคะ25สตางค์นะวิกที่3วิกที่4วิกที่5รับ25สตางค์อันนี้เราไปพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณพานิชาสัตยาประเสริฐนะคะ
ขอบคุณพี่อีกมากๆเลยนะคะ
ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่นะคะสำนักวิทยุค่ะ
และขอเรียนเชิญนะคะพี่ติ๊กค่ะนวรัตน์อัจฉริยวงศ์เมธีนะคะผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายโค้ชนิกบริษั ไปรษณีย์ไทยกรรมการให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะคะ พี่จิ๊กต้องอยู่สักแป๊บนึงใหญ่ๆเลยนะคะพี่ นะคะเรียนเชิญคุณสุปราณีค่ะ คุณสุปราณีรับของรางวัล 25 สตางค์ ในวีคที่ 4 แล้วก็วีคที่ 5 ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แหมชอบซาวมากนะ
ขอบคุณคุณสุรานีนะคะที่เป็นกำลังใจโหวตให้กับขวัญใจของตัวเองนะคะ ต้องมาถามกันแหละว่าโหวตให้ใครโหวตให้ที่ไหนอย่างไรนะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีแหมเจ้านี้ก็นะคุ้นหน้าคุ้นตากันประจำเลย วันนี้มาในชุดซันตี้แล้วเหรอนะชุดแดงมาเลยน้องประดาพรนะคะคุณส่งรับของรางวัลจากแม่เจ้านะคะ วีคที่แล้วเธอได้50 สตางค์วีคนี้25 สตางค์ อันนี้ก็ ไรอัน
คุณประดาพรเนี่ยนะคะอยู่กับ Thailand Top Vote ตั้งแต่วันแรกนะคะจนถึงวันนี้เนี่ยเรียกว่าสั่งสมบรรดาแม่ๆกองเชียร์มาตลอดรวบรวมแฟนคลับนับพันคน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เป็นตัวแทนอยู่ สัปดาห์ที่ 5 เนี่ยรับแค่
25
25 สตางค์
แต่พี่ไปดูคะแนน Top Spender
ตอนนี้นะคะ ranking เธอขึ้นอันดับหนึ่งณเวลานี้นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ 10 บาทนี่จะไปไหน ทอง10 บาทนี่จะไปไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็1 บาท ทอง1 บาท
หน่อยค่ะชูทองหน่อย เหลืออีกเพียงไม่กี่วันนะคะ จะถึงวันที่ 31 ธันวาคมแล้วเพราะฉะนั้นกองเชียร์ของแต่ละหัวข้อไม่ว่าจะเป็นคนบันเทิง อินฟลูเอนเซอร์ นักกีฬา
สินค้าไทย
สถานสินค้าไทยแบรนด์สินค้าไทยใช่ไหมคะ
หน่วยงานราชการ
แล้วก็นะคะ